มันจะน่าเสียดายมาก ถ้าสินค้าเราดี อ่านะครับงานเคลือบเราดี แก้วเราดีนะครับ mug เราดีจานเราดี แต่มันจะถูก drop ไปด้วย packaging การปรับเปลี่ยน packaging ก็คือการทำ rebrand ส่วนหนึ่งเนาะนะครับ การทำแบรนด์หรือการ rebranding เนี่ยนะครับองค์ประกอบก็หนึ่งแหละตัวสินค้า ปรับปรุงตัวสินค้าให้ตอบโจทย์ใครครับ ตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์ยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ปรับปรุงเรื่องของการบริการ การบริการจะสื่อถึงเรื่องของตัว experience หรือประสบการณ์ของลูกค้า ที่ได้สัมผัสกับแบรนด์ของเรา ถ้าลูกค้าเจอเรื่องไม่ดีกับสินค้าและผลิตภัณฑ์ของเราเขาจะจำได้ไหม จำได้ แบรนด์คือการจดจำถ้าเขาจำได้ว่าไม่ดี แสดงว่าแบรนด์เรามีปัญหาไหม มีปัญหาแล้วนะ ถูกไหม แต่ถ้าเขาจดจำได้ว่าดี เราขายของได้ถูกไหมครับ สิ่งที่เราต้องทำ อย่างมากนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับ อะไรคือ ดี เอ็น เอ แบรนด์ของเรา อะไรคือ ดี เอ็น เอ สินค้าของเรา สำคัญ เอา ดี เอ็น เอ ง่ายๆนะครับ เอาเอาแบบภาษาชาวบ้าน อะไรคือความเป็นตัวตน นั้นต้องหาตรงนี้ให้เจอ หาให้เจอ ถ้าไม่เจอจะทำแบรนด์ยาก เราจะทำแพ็กเกจแบบตามคนอื่น ทำผลิตภัณฑ์แบบตามคนอื่น แต่ถ้ามัน burn ออกมาจากข้างใน เราจะทำตามจิตใจของเราเพื่อตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ช่วงแรกนะครับเขาเรียกว่าช่วงของการพัฒนา สินค้าเราพร้อมขายแล้ว แต่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงอะไรของการพัฒนาครับ อ่ะอยู่ในช่วงของการพัฒนาตัวแพ็กเกจถูกไหม จี ไอ กว่าจะได้มา ก็เป็นสิบปีเนาะแสดงว่าช่วงสิบปีที่ผ่านมาเป็นช่วงของ พัฒนา เพื่อเข้าสู่โหมดมาตรฐานของด้านการด้านที่เป็นตัว จี ไอ สินค้าที่บ่งชี้ ท้องถิ่นต่างๆนะครับ นั่นคือโหมดของการพัฒนาพัฒนาทำอะไรบ้าง อันนี้ผมพูดในเชิงของธุรกิจเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เราทำการ develop แล้วก็พัฒนา research ต่างๆเนี่ย หนึ่งครับ research ตลาด ว่าตลาดเนี่ย มี มูลค่าทางตลาดเพียงพอไหมกับการที่เราจะเข้าไป มันมีไซส์ใหญ่ขนาดไหน และตลาดเหล่านั้นมีคู่แข่ง มากน้อยขนาดไหน เวลาเราจะขายสินค้าเราจะทำแบบทื่อๆแล้วก็เอาไปขาย คิดว่ามันมีเจ้าเดียวในตลาดไหม ไม่ มันมีตั้งหลายแบรนด์หลายคนถูกไหมเราเข้าไปขายเนี่ยคู่แข่งเขาจะยอมให้เราแบบโอ้ขายสบายๆง่ายๆไหม ก็ไม่ เพราะเราก็ต้องรู้ด้วยว่าคู่แข่งมีมากน้อยขนาดไหนและแต่ละคู่แข่งเขามีจุดแข็งยังไง นี่คือการทำ research ในฝั่งของคู่แข่ง research อะไรอีกครับสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ กว่าจะรื้อฟื้น เครื่องเคลือบเวียงกาหลงสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบปี นั่นคือช่วงของการ research ผมว่ากระบวนการทำไม่เยอะหรอกแต่กว่าจะได้มาซึ่งกระบวนการทำเนี่ย เยอะนั่นคือการ research และพัฒนา พอเรา research แล้วก็พัฒนาเสร็จแล้วครับเราได้อะไรครับ สินค้าเนาะนะครับได้สินค้า สินค้า ออกมาขายได้ตูมตามเลยไหมครับ ไม่นะครับมันก็จะเข้าสู่ของ phase ของ introduction หรือการนำเสนอสินค้าบริการของเราภายในตลาด ช่วงนี้ ยอดขายไม่มาก หรืออาจจะไม่มีด้วยซ้ำไป นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ เราก็ยังคงต้องทำครับ นะครับทำเรื่องของตัวราคาเรื่องของตัว brand building ทำการโฆษณา เพื่อให้คนได้รู้จักให้คนได้เข้าสู่โหมดแรกครับเมื่อวานจำได้ไหมครับเห็นถ้าเขาไม่เห็น ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักเขาจะมีโอกาสซื้อไหม ไม่มี นะครับแต่ถ้าเขาได้เห็นมีโอกาสได้รู้จักโอกาสการซื้อเพิ่มขึ้นไหม เพิ่มผมยกอย่างเคสเมื่อวานนะครับถ้าผมไม่ได้ไปผมอาจจะไม่ได้ซื้อเมื่อวานแก้วแก้วมาจาก ที่นี่นะครับผมก็ดูเออมันมันจริงๆมันถูกบิวมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละแต่พอเราไปเนี่ยเรารู้เลยว่ามันมันต้องมันต้องซื้อนะครับมันน่าสนใจนะครับเพราะเรามีโอกาสได้เห็นมีโอกาสได้รู้จักแต่ก่อนหน้านี้ ก่อนมาบรรยายผมไม่รู้จัก อ่าไม่รู้จัก เราก็แค่คิดในใจอ๋องานพวกเครื่องเคลือบก็งานเซรามิก งานทั่วๆไปแต่พอเรามาสัมผัสไม่ใช่แล้ว อ่ามันมีกลิ่นไออะไรหลายๆอย่างเยอะเลยนะครับเห็นไหมก็เริ่มซื้อนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรก ช่วง introduction นะครับ วันนี้ถ้าอยู่ในช่วง introduction เตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่ามันอาจจะขายไม่ได้ดีแต่ยังคงต้องทำอัดโฆษณาอัดการเรื่องของการทำแบรนด์ครับธุรกิจส่วนใหญ่ที่ไม่ไปต่อ หรือเจ๊ง ก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับหลายๆธุรกิจที่ผมมีโอกาส consult คือช่วงนี้ เขาไม่ได้ทำเรื่องของการโฆษณา ไม่ได้ทำให้คนเห็นและก็ไม่ได้เตรียมงบประมาณไว้ ครับ มีสินค้าแล้ว เราบอกว่าขายไม่ได้จริงๆเขายังไม่ได้ขาย เขายังไม่ได้ทำการตลาดครับ สินค้าดีทำไมขายไม่ได้เหตุผลเพราะไม่ได้ทำการตลาดที่ดีพอครับ